ก็แยกออกมาแล้วมะเขือเปรี้ยว แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่ เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแรกได้ อันนี้ ริบหรี่เลยอะ <laughs> อันนี้ก็ดีหน่อย เนี่ยจับแฝนหมดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ปลูกมะเขือเปรี้ยว มะเขือเทศ ย่าเขาจะเรียกมะเขือเปรี้ยวตลอดเลย อันนี้ ได้ แต่อันนี้ยังไม่ได้ลง เดี๋ยวจะลงกระถางเล็กไว้หน่อย หากระถางไม่เจอ ก็เลยหยุดแค่นี้ก่อน เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ก็ได้สี่ต้น แยกไว้ แต่ถ้ามันออกลูกนะมันก็ไม่ได้ไม่เยอะหรอก วันนี้มาชมปลูกมะเขือเทศกันนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งเนี่ยย่าก็ เพาะมะเขือเปรี้ยวไว้ที่จริงย่าก็ไม่ค่อยชอบกินมันเท่าไหร่แต่ เห็นมันเหลือจากส้มตำมาแหละ ลูกเขาซื้อส้มตำมากินย่าก็เลยเทไว้ มันก็ขึ้นอีกเนี่ยย่าก็เสียดายก็ปลูกอีกเนี่ย นี่ปลูก เสียดายปลูกหมดเนี่ยจะแคะอันนี้จะแคะลง แฝนสูงอะ่ะ ได้กิน แต่ว่ามะเขือเทศเนี่ย เขาชอบแสงแดดนะ ถ้าไม่ได้แดดเขาก็ไม่ให้เรากินได้ เนี่ยนี่ใส่ตะกร้าเนี้ย ตะกร้านี้มันแฝนได้ไง ตะกร้าเล็กเนี่ย มันแฝนได้เราก็จับแฝนเพราะเราไม่มีที่วาง ถ้าแฝนเราจะแฝนได้เยอะ นี่ใส่ไปเลย แยกหมดเนี่ยเพราะมันนั่นแล้วเนี่ยเราก็แยกให้หมดไป นี่แค่นี้พอก่อน ก็เดี๋ยวพอมันยุบแล้วเราค่อย ตะกร้านี้สงสัยดินก็จะไอ้นั่นแน่เลยอะจะร่วง ต้องค่อยๆลดนะ ใส่มะพร้าวป่นไป เนี่ย ได้ตะกร้านี้เดี๋ยวปลูกให้หมดว่ามันเยอะ อันนี้จะแขวนได้อยู่รดน้ำมากๆหน่อยเดี๋ยวเอาดินออกหน่อย เอาใบไม้ใส่ให้มันไม่ค่อยหนัก ถ้าหนักแล้วมันทำให้ ไม้หลุดไง ถ้าหนักแล้วมันอยู่ไม่ได้ไง มันลวดเลือดมันก็จะหล่นร่วงหมดต้องเอา กับมะพร้าวใส่หน่อย โอ้เอาอันนี้ใส่หน่อยเถอะ ใบไม้ก่อน เดี๋ยวมันร่วงหมด มะพร้าวใส่ก้น แล้วก็เอาดินใส่ เอาออกจากในนี้หน่อย ปลูกสักสามอัน มันมีหลายต้นอยู่ เอาไว้ในกระถางมันต้นหนึ่ง เรา ปลูกหลายต้นอยู่ เอาละทีนี้ก็ เราก็ใส่ไปเลย ขุดใส่ไปเลย แย่งอาหารกันกินแล้วมันไม่โตแล้ว ถ้าเราไม่แยกมันไม่โตแล้วเนี่ย นี่เพิ่งขึ้นใหม่อีกหลายต้นเลย นี่เอาเพาะไว้ก่อนละกันขึ้นใหม่เนี่ยเอาต้นเดียว เอาเพาะไว้ก่อน ไม่รู้ว่าเอาขึ้นมาอย่างนี้มันจะรอดหรือเปล่า อันนี้ตัวนี้อันเนี้ย ใช่อย่างนี้แหละ นี่เอามะพร้าวใส่ มะพร้าวป่นใส่ อันนี้อยู่ได้เพราะย่าเคยปลูกต้นนึงแล้วได้กินแล้วแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยมีไอ้นั่นเท่าไหร่ เอาใบไม้โรยหน้าหน่อยได้ชุ่มฉ่ำ มันไม่ค่อยมีลูกดกเท่าไหร่เพราะว่ามันมีสารอาหารน้อยไง เนี่ยเสร็จอีกหนึ่งตะกร้าอันนี้ก็แขวนได้มันก็ไม่หนักถ้าเราใส่ใบไม้มากมันก็ไม่หนัก ทีนี้เราก็อีก นี่อีกเนี่ย ยาก็จะจับแขวนนี่แหละ เดี๋ยวคุยให้ดินมันนั่นก่อน โอ้ข้างล่างก็มีผงร่วง กอบใส่ก่อน ใบไม้ซื้อเขาอะเราต้อง ใช้ให้ได้ประสิทธิภาพเยอะๆใส่ใบไม้น่ะ ใส่ใบไม้ใส่กับมะพร้าวน่ะ พวกนี้มันจะได้ชุ่มฉ่ำ มันทำให้ ต้นไม้อมน้ำอ่ะเพราะว่า มะเขือเทศเนี่ยเขา ชอบน้ำ ไม่รู้เอาช้อนไปไว้ที่ไหนช้อนแคะ มันก็ได้ เพราะรากไม่ลึกเท่าไหร่ใช้มือแคะ ต้นเนี้ย นี่ อยู่แค่นี้แหละเดี๋ยวก็โตเดี๋ยวโตแล้วอัปเดตอีกรอบ ว่างามไหม เอาดินเอาแกบดำใส่หน่อยแกบดำมันอมน้ำดี ย่าก็เลยใช้ปลูกแกบดำเอาไว้ มันอมน้ำ มะเขือเทศเนี่ยต้องรดพอโตนะออกลูกรดน้ำ3 เวลาเลยคือต้องทำตลอดเวลา ถ้าเกิดดินแห้งเขาก็เหี่ยว เอาละเสร็จแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยเติมดินเอาเติมใบไม้เอา อันนี้ก็ต้นเล็กนี่ก็จะเพาะไว้เงี้ยดูสิ เดี๋ยวก่อนเผื่อ เอาไว้งี้นะอันนี้เราก็ใส่ดินไปเลย อันนี้เอาไว้อย่างนี้เลยใส่ดินไปเลยโอ้ต้องเอาอีกต้น เพราะว่า มีอะไรปลูกหรือเปล่า ไม่มีอะไรปลูกแล้ว ต้องลุกเอากระถางแล้วเดี๋ยว เอาออกไปก่อนมันหลายต้นมันอยู่ไม่ได้หลายต้น เอาออกไว้นี่ก่อน อันนี้เอาแค่นี้ก่อน มันหลายต้นอยู่ไม่ได้ เอากับมะพร้าวใส่เลย มันหลายต้นเดี๋ยวมันตาย ที่โค่นก็ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวไปเพาะใหม่ มะเขือเทศก็เพาะง่ายนะ ใช้เม็ดสดๆนี่แหละ ก็เพาะเลย นี่เม็ดสดๆก็เพาะเลย เอาไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเผื่อมันไม่รอด ใบไม้ใส่บนให้ ไม่ได้รดน้ำ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมารดก่อนนะ เดี๋ยวมันตาย นี่แค่นี้แหละ วันนี้ปลูกแค่นี้ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวฝักบัวรดน้ำหน่อย ฝักบัวรดน้ำ เพราะว่าแดดกำลังจ้าไง วันนี้แดดกำลังจ้า เดี๋ยวจับแฝนหมดแล้วเนี่ย ไม่แฝนไม่ได้กินละ วางข้างล่างอะแมวเมอคุ้ยหมด รดน้ำก่อน รดน้ำหน่อย เกี่ยวเลยพับหญ้า พับหญ้าปลูก ตอนนี้แดดกำลังแรง ปลูก อันนี้ตะกร้าต้องรดเยอะๆหน่อย เนี่ย แดดกำลังแรงมากตรงนี้ แต่พอดีคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไง เพราะว่าถ้าปลูกเย็นนะเสียงมันดัง ย่าก็คง วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละค่ะ แดดมันแรงมาก รดแค่นี้แหละ เดี๋ยวแฝนแล้ว มะเขือเปรี้ยว ปลูกพร้อมมาเลย ปลูก อันนี้ วันนี้คงจะมีแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ